ครับสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ลงหนองคือเก่าครับมาหน้ากระตึบครับหนองสองครับมื้อนี้
มันมีหินก้อนใหญ่บ่ มันสิห้าวง่ายบ่
น้องเมาครับน้องเมามื้อนี้ เซียนฤทธิ์ บุจักคือเก่าครับมื้อนี้ มาเบิ่งเป็นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้
โพดว่า
น้องนี่หลายปีเด้อไว้ลงครับ น้องที่สองครับบาดนี้ ครับเบิ่งเห็นแล้วนำกันนะครับน่าจะเป็น3 โมงคนเต็มน้องก็น่าจะลงแล้วครับนี่ ครับเซียนโบก็มาครับพี่น้อง ครับเซียนโบ
ห้าวมาบ่
มาหลายครับมื้อนี้
ห้าวได้บ่
ครับ
น้ำนออยู่บ้านทางเจ้า น้ำนอก่อน
มาหลายครับพี่น้องมื้อนี้ ครับลอตเตอรี่ก็มีขายกันครับมื้อนี้ นำทีมงานเซียนฤทธิ์ราชภัฏครับ ครับเบิ่งเห็นแล้วไปนำกันพี่น้องเด้อสิหลายบ่หลายครับป่า โอ้บาง ขอโทษขออภัยหลายนะครับน้องน้องนี่ครับว่าสิ ถ่ายพี่น้องเบิ่งปุ๊บเบิ่งไงไปถ่ายลงเลยครับพี่น้อง โทรศัพท์ตัดก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาคือเก่าแล้วครับ ถ่ายไหนก็ได้ซ้ำนั่นแหละครับมื้อนี้ อยากจะโทรศัพท์มันตัดก่อนล่ะพี่น้องมื้อนี้ น่าจะบ่ตัดนะครับมื้อนี้อากาศดีอยู่ครับมื้อนี้
ให้มันห้าวง่าย
อ่ะแต่เบิ่งเหียแรกนำกันนะครับเด้อ ครับทะเลาะเวลาครับพี่น้องบาดนี้ครับบรรยากาศรอบหนอง
มันเครื่องจากลังมันเครื่องจากลังไงจัง
ครับ แค่200ฟัง100ครับพี่น้อง ราคาย่อมเยาครับ
นี่ล่ะเช่นบ่ติดเอาของไง
เช่นโบเจ้าของใหญ่มื้อนี้ติ โอ้ครับลอตเตอรี่ก็มีขายกันครับ
ปลานิ่นเป็นตำ
มีเมียกูเนาะ
ปล่อยขึ้นเลย
ครับ
ปลานิ่น แหนี่แหละแหสามเส้นนี่แหละ
อ่ะเบิ่งเงาๆกันนะพี่น้องเด้อบาทเด้อไผสิมาไผสิดวนครับมื้อนี้เอาครับปูมาใหม่ก็มีครับพี่น้องหากระเจ้าจังหน่อยครับ ครับกำลังเอาแพร่ลงมาก็มีครับพี่น้อง
กินแต่จำนี่ล่ะ
ครับ
โอ้ยมันเสียดเฮดองนี่แล้ว
ปูมาหัวกำลังกับมันก็มีครับ
เห็นว่าเฮียงี้ไปว่าได้ปลามาอยู่บ่อยู่นี่
โอ้ เว้าลิ้นพันใส่เบรกเดียวนึงคือเว้าลิ้นพันวะ ครับ แอบฟังก็มีครับพี่น้อง
มันจะเบิ่งผลงานมาแรง
เอาครับกำลังครับแหแรกครับพี่น้องยืนแล้วครับบาทนี้
เอาวันก็มีเดี๋ยวว่า
อ่ะผู้วานก็มีครับอ่ะ
ไปบ่ได้แล้ว
เอาครับนำเลยครับสานะพี่น้องแหแรกครับเปิดไปน้ำการบาทนี่ ครับบรรยากาศรอบน้องครับแหแรกครับไปจะโดนครับ
นี่เบิ่งเงินของเฮานี่เอากล้องใส่เลยจับกล้องได้เออ
เบิ่งเซียนโบกันนะ
เอาเสียดไป
ป้าบพี่น้องบาท
เออ เป็นลงแห้งเดีย
ครับมีปลาสอยพ่อครับเพิ่นว่ามื้อนี้เอาครับหน้านุ่นตื้นครับหน้ามันตื้นมุนยังไง
ไงเป็นไผ
ครับจะไผเป็นไผเด้อบาทเบิ่งไปน้ำกันบาทนี่ ป่าธรรมชาติครับพี่น้อง อ๋อครับผมครับขึ้นจอมนะครับ ก็มีรอฟังหุ่นครับ มุมหุ่นครับ
นี่ว่าน้ำกลมมึงสินะ
เอาหันบ่ตีอยู่นี่
อยู่หั่นล่ะ ไอ้เบี้ยวไก่ ตำบ่ล่ะบ่
หิน
คือบ่อนดีแท้บัดนั่งเบิ่ง
ป่าได้ฟัง นะครับ แหแรกครับ แหแรก
มาแล้ว
เอาครับ โอ้ย ครับพี่น้องครับ รอฟังครับ ปลาตะเพียนบาดพี่น้อง ตัวงามครับ ตัวงามครับ ไซส์สวยครับ ไซส์สวย
บังกล้องตัวนี้นะ
วางในเช่นโบนี่ ถ้ารุ่นอยู่บ่
ปาด คือนิ่มแต่ว่า
โอ้ย
เนี่ยปลานางแม่คือนิ่มแต่ว่า
เอาครับ ไปจะดูนะครับ แหแรกครับ แหแรก เบิ่งไปนำกันครับ บาดนี้
ปาด ปลาไฟคักแต่บ่
เอาครับ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ ครับ ปลาคอ ปลาคอ ปลาซ่อนครับ ปลาซ่อน โอ้ ใส่ลูกครับพี่น้อง สวยครับ ปลาซ่อน ปลาซ่อน
ปลดเอาเด้อปลาวันนี้ ผู้ใดเอกได้ปลา
เอาครับ เซียนฤทธิ์มาแล้วครับ บาดนี้ คุณเฮาหอยใส่ปลายคอบ่เนาะ
จุ่มซะก่อน
ตึกแหห่างก่อน ตึกแหห่างก่อน ฤทธิ์ นี่ครับ บรรยากาศรอบหนองครับพี่น้อง หนองบ้านนากะตึบ เดี๋ยวหม้อราชภัฏครับพี่น้อง หนองที่สองครับ หน้าวัดป่าครับ โอ้ ครับ เสี่ยเขียวกับมันเนาะครับ นี่ครับ เสี่ยโซกันนะ เสี่ยเขียวๆ แม่ สร้างตีเฮ็ดอีกแล้ว สร้างตี <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ก้มยากเว้ย แฮงลมแฮง
เอา เซียนโบ เซียนโบ นำเข้าไป เซียนโบ รอฟังเฮา 100 บาทกับ 100 โตดอกเขาเจ้าว่า ครับ พญานาคเกี่ยวตัวมันเลยตึกบ่ออก เอาบ้านกันนักพญารัตเจ้าบาดนี่ว่าสิว่าบ่ได้ออกกล้องเด้อบาดนี่ นั่น เอางามๆเด้อเจ้าเอาท่าวานงามๆเด้อ
มันก็บ่คือแล้วจานมึง เจ้าพ้นเหียจะในจานนี่แม่
3 2 1ไป โอ้ยลำดาบซ้ำ วาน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  นั่นวานซาบนวานวานซ้ำ
ไปบ่หรือยัง
โอ้ครับขึ้นแล้วครับฟังครับฟังครับ สวายมาท่าน ถ่ายฟังครับพี่น้องปลาไง โอ้เพี้ยนถือปลาสลิดพี่น้อง ตัวบักไงได้ปลาสลิดครับ โอ้ตัวปลาสอยพี่น้องมึงเนี่ยพุ่น เนียงค่ำเดียวรายการได้พี่น้องเนี่ย
เบิ่งเบิ่งเหียปลาข้าวแล้วเดี๋ยวปลายังขึ้นมาอยู่
มิดอิ่งติ่งว่ามีไพ่มี
<laughs> โอ้กระถามันไพ่จะบ่อยังนี่
ไว้ มันอักจะบ่ฮู้จักบ่
ไพ่ดาวดิไพ่ดาวดิเห็นบ่นี่
เออนั่น
เอาอีหลีเด้อแล้ว
มาแม่ ผู้ยังมุดอ่ะไป
ไพ่ปลาอย่างน้อ
เป็นนิ่น
ไปยังก็มุดสักวันว่าอยากมุดอ่ะ
ไปเช่นโอ้ยมุดมันกันน่ะ
นั่น มุดซื้อไพ่